พอไปถึงปั๊บ เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้อาบน้ำอาบทา กินข้าวพักผ่อน นอนมื้ออื่นต้องให้เฮ็ดนะ
อ๋อไม่แล้วก็เลยอยู่บ่ได้พากันกลับมาบ่บัดนี้
นอนละกลับมา
เงินค่ารถจ้างกลับไปกลับมาอีกเสียบ่ง่าย้เนาะ
โอ ยข้อยหมดเงินหลายท่านเลย
โอ้กลับไปก็บ่แม่นง่ายได้ สองสามพันสามพันบ่ได้จ้างค่ารถเนาะ
โอ้โห โอ้ย
ค่าอยู่ค่ากิน
ไปกลับห้าห้าพันบาทไปกลับ มามาหาห้าพันบาทเงินเงินไทยนั่นน่ะ
แม่นแหละ เพราะว่ากินอยู่เฮาเด้เนาะมันหลายอย่างค่ารถค่าเรือค่าหยังพี่น้องเอ้ย
เออนั่นโอ้ เหมารถเหมาหน้าเหมาหลังโอ้
ก็เลยบ่ได้ตามแผนเนาะพ่อเฒ่า
บ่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 ท่านเลย
บ่ได้ตามแผนเลย
บ่
ทั้งเสียเงิน
ตามแผนที่ต้องการเลย
แล้วก็เสียความรู้สึกอีกเนาะ
เสียความรู้สึกเสียเงิน
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาหมอทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีคือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวสมจิตก็สิมาลิ้นนำพ่อเฒ่าผัว อันหลังจากที่เพิ่นพาลูกเพิ่นไปไทยเนาะพี่น้องเพิ่นก็กลับมาก็สิมาถามข่าวข่าวเพิ่นเป็นจั่งใดว่า ลูกเพิ่นไปไทยก็ถือว่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพี่น้องก็ ถ้าว่าได้รับเงินเดือนหรือตัดยอดเงินก็น่าจะ ได้ยินข่าวดีแล้วพี่น้องว่าถ้าว่าไปทำงานก็ทั้งพี่ก็ อันตั้งความหวังไว้ละพี่น้องว่าเออฮอดสิ้นเดือนก็โทรถามข่าวลูกว่าได้รับเงินดำเงินเดือนแล้วบ่แต่เดือนนี้ทำอิฐก็คือสิบ่ ได้ดอกพี่น้องเงินฝากฝากมาให้พ่อให้แม่แต่ว่าอาจจะซื้อซื้อเครื่องใช้ของสอยอยู่ทางพุ่นละทางไทยพุ่นละจังใดก็ไปติดตามนำกัน สิไปถามเบิ่ง
คุณพี่น้อง
อ่าสบายดีพวกเรา
วันเมามัดมือท่านเลย
มือว่านนี่เมาบนมือ
นี่บ้านทางแห่
<laughs>
โอ้เจ้าโยเฮือนไหม
ยอเฮือนมันบ่ อ่าสบายดีสบายดีสวัสดี <laughs> โอ้
สวัสดีเดี๋ยวเอา มานี่เล็กน้อยขึ้นมาเศร้า มาเยอะ
มาลำไย
มันน้อยหน่อยมันไร
มาแตะดนและบ่มาแตะไทย
ไปแล้วก็ไปสามสี่มือ ก็ไปส่งเด็กหน่อยแล้วก็
ไป
เขาบอกว่าอยู่บ่ได้เลยให้เขากลับ บ้าน
กลับมาเลย
กลับแล้วนั่นน่ะ
อ่า
แล้วก็กับลูกสาว
ขออนุญาตเด้อ ได้
คือได้นั่ง
อืม
เอา
กินได้
มักลำไยพี่น้อง
ลำไยพี่น้อง
มากับน้องรัดมื้อนี้ก็ได้
เจ้
<coughs> นี่แหละแฟนก็ได้แฟน สมจิตกะวันนี้ ก็บ่ได้สู้มา ก็หาสิมาลิ้นนำผู้เฒ่านี่แหละ
โอ้
น้องรัด
เป็น อยู่บ้านเดียวกับเฮานี่แหละ
ไผ
นั่ง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่เลย
อุ้ย
นี่แหละอันแฟนแฟนคอยก็ได้
มันมัน
แต่
ลูกสาวผู้ใดวะ
ลูกสาวพี่เฒ่า
เขาใครคือบ่เคยเห็นแต่กี้ ไปอยู่นี่ตั้งสิบกว่าปีแล้ว
<laughs> เอ๊ะตอนเมื่อก่อนเฮือนเพิ่นอยู่ในนี้เด้อซะ
โอ้แง่เขาไปทางโรงเรียนเนี่ยเนาะ
บ่อันนี้นะ
เฮือนมันเฮือนหางเลย
เฮือนหางนี่เด้อัน
ไม่ไปอยู่ หน้าเฮือนเท่าจันทร์
โอ้
เมื่อก่อนนี่
โอ
หน้าเฮือ้นเฒ่าจันทน์นี่เด้
เฮือนเท่าเดี๋ยวนี้อยู่เฮือนอยู่พูนคน
เด้
อยู่เทิง
โอ้ มื้อนี้มาว่ามาถามได้มื้อนี้เป็นไดอันลูกไปไทยมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเด้ซะ
วันวันที่หนึ่งเด้
วันที่หนึ่งเด้มื้อนี้เอ๊ะ
พอดีได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ออกมานี่เนาะ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ป่ะ
ออกมื้อนี้แหละ
เออ ฮะ
ออกมื้อนี้แหละ
เนาะ โอ้
แม่นสิได้รวยแล้วบ่
โอ้ยสาธุสาธุสาธุรวยเนี่ย
ซื้อจักใบ <laughs> ซื้อจักใบ
ซื้อใบเดียว
<laughs> วันที่หนึ่งมื้อนี้โยเงินเดือน ก็เริ่มออกแล้ววันที่หนึ่งหาวันที่ห้าแล้วเนาะตอนเราไปไทย
อืม แม่น
อันเป็น
เมื่อเมื่อเมื่อนี่วันอาทิตย์เนาะ
วันเสาร์มื้อนี้
เสาร์ดิ
วันเสาร์มื้อนี้
วันเสาร์
เป็น
อาทิตย์ จันทร์ ก็จะได้ไปหาเงินมาใส่จักหน่อยก่อน นครพนมนะ
กลับกลับเมืองนครพนมอีกบ่
เออไปเอาเงินมาใส่เงินหมด
<laughs>
เอาน้ำมันมา
ผู้สูงอายุนะ
อันเป็นจังได๋อันเรื่องอันลูกสาวไปทำงานไทย มันเป็นจังได
<coughs> คือไปปรับ ไปกับ เพิ่นนี่แหละมันซื้อซื้อวางได้ก็บ่ฮู้นะ
นางวีบ่
เออนั่นล่ะ ไปปั๊บ พอไปถึงปั๊บ เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้อาบน้ำอาบท่า กินข้าวพักผ่อน นอนมื้ออื่นต้องให้เฮ็ดนะ
อ๋อหมายถึงว่าลงไปฮอดไทยแล้วบ่อนเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะไปไปบ้านเพิ่น
พาพาลูกสาว
ไปฮอดบ้านเพิ่น เพิ่นก็บอก จัดอิหยังมาให้กิน ให้กิน ข้าวกินปลากินแล้วอาบน้ำนอนนะ มันผู้ใดบ่โทรไป ผู้หญิงหรือผู้ชายก็บ่ฮู้โทรหาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเลย อยู่สักพักหนึ่ง เอ๊ะ คือสิอยู่บ่ได้ดอกว่านะมีคนโทรมาตามมา ทั้งเฒ่าแก่อยู่กรุงเทพเพิ่นบอกว่า จะไปซีซัวเด้อเสียคนเด้อว่านะ บัดนี้เพิ่นเรียกว่า พี่น้อง พี่น้องผู้หญิงผู้ชายก็บ่บอกเขา <coughs> เลยบอกว่าห่วย แบบนี้บ่ให้ไปเด้ ต้องถ้าจะไปแล้วให้เขามารับให้เห็นเห็นหน้าคนที่
อ๋อโดยโดย
โอ้เขาเขาก็หวังดีกับเรา
หมายถึงว่า หมายหมายถึงว่าพ่อใหญ่นี่พาลูกแล้วก็หลานเนาะ
อืม
ลงไป ฮอดบ่อนเฮ็ดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ บนเหตุเหตุงานเหตุงาน
บัดนี้ละพากผังนำเขาเจ้าแล้วเนาะ
เออ
บัดนี้แหละคนอื่นสิโทรหาหรือว่าไผสิโทรหาก็อำพอมันอยู่ในความรับผิดชอบของ
เออ
ของนายจ้างแล้วเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะนะท่านท่านเลย
นั่นแหละแต่แต่ถ้าว่า คนที่มารับมา บ่ฮู้เนาะว่าแม่นเป็นไผนะก็มันก็เสียทั้งผู้ใหญ่ผู้พาไปเนาะหรือว่านายจ้างผู้ไปนะ
นั่นล่ะที่ เจ้เพิ่นแล้ว บอกว่าเจ้ล่ะเป็น น้องเพื่อนกันนั่นล่ะกับข่อย ข่อยกับพี่ชายเพิ่นนั่นอยู่นำกันตั้งสิบกว่าปี ก็เป็นเฒ่าแก่ไง อยู่เมืองลาวเฮาเพิ่นลุยแหลกจากชัยบุรีตกหัตตปือ
โอ้โดยโดย
ผมบอกว่าว่า เพิ่นเลยบ่ให้ไป อยากไปก็ให้ คนที่ จะไปอยู่นำน่ะให้เขามารับดูดิ เบิ่งแม่น้ำใบหน้า บ่แม่นไปซีซัว
มาสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายอยู่กันจักมือบุเนี่ยข่อยก็กลับมาพี่ละ
มี กลับมาลาวพี่เนาะหลังจากที่อั่นไปส่งลูกสาวแล้วก็หลานสาวแล้วก็กลับมาลาวพี่
เออกลับมาแล้ว อยู่ นาน ข่อยอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้เวลาเขาปล่อยมาแล้วเพียงมาไปอยู่น้ำเขาสันเดชนั่น
<laughs>
มันเป็นสอบกลสอบกลจังใดก็บ่ฮู้
แล้วก็เลยอยู่บ่ได้พากันกลับมาบ่บัดนี้
นานละกลับมา <coughs>
กลับมาบัด โอ้เงินค่ารถจ้างกลับไปกลับมาอีกเสียบ่แม่นง่าย้เนาะ
โอ ยข่อยหมดเงินหลายท่านเลย
โอ้กลับไปก็บ่แม่นง่ายได้ สองสามพันสามพันบ่ได้จ้างค่ารถเนาะ
โอ้โห โอ้ย
ค่าอยู่ค่ากิน
ไปกลับ หก โอ้ยห้าห้าพันบาทไปกลับ มามาหาห้าพันบาทเงินเงินไทยนั่นน่ะ
แม่นแหละ เพราะว่ากินอยู่เราเด้เนาะมันหลายอย่างค่ารถค่าเรือค่าหยังพี่น้องเอ้ย
เออนั่นโอ้ เหมารถเหมาหน้าเหมาหลังโอ้ เดี๋ยวนี้ท่านเริ่ม ขยับบ่ได้รถ ค่ารถแพงที่สุด มันก็อ้างว่าน้ำมันแพงนั่นล่ะ
น้ำมันแพง
เออ
เพราะว่าอยู่ทั้งไทยทั้งลาวคือกันเบิดแหละเนาะ
โอ้ก็คือกัน
อันราคาน้ำมันมันก็แพงขยับยึกขึ้นอีกเด้น้ำมันก็ได้
นั่น อืมนั่น
อืม ก็เลยบ่ได้ตามแผนเนาะเรา
บ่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 ท่านเลย
บ่ได้ตามแผนเลย
บ่
ทั้งเสียเงิน
ตามแผนที่ต้องการเลย
แล้วก็เสียความรู้สึกอีกเนาะ
เสียความรู้สึกเสียเงิน
แล้วก็ เราก็หวังดีคือคือคือว่าหั้นแหละ
หวังดีกันว่า
เฮ็ดได้บัดนี้กลับมาเบิดแล้วอัน ล้มเลิกแล้วบ่ความตั้งใจอยากอยากให้ลูกสาวไปอีกล้มเลิกแล้วเนาะถือว่า
ล้มเลิกแล้ว ล้มเลิกแล้ว
ถือว่าให้ใหญ่กว่านี้อีกเนาะคิดว่านะใหญ่กว่านี้ให้ ให้รู้จักเวียกจักงานกว่านี้ก่อนแหละเนาะ
แม่นละแม่นละ
จังให้มันทุนเที่ยงก่อนจังจังสิ ซอกหาเวียกเฮ็ดให้อีกเพราะว่า คนก็ยังบ่ทัน ได้ผ่านงานพอปานใดหั้นนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ยังบ่ทันใหญ่ปานใดก็เฮ็ดให้ไปก็มันก็หนึ่งก็คิดฮอดทางคิดฮอดพ่อแม่ทางบ้าน
อือ
สองก็เทื่อหน้างานมันบ่คืออยู่บ้านเนาะมันก็แม่นหาเงินหาคำมันก็บ่ง่ายเนาะเพื่อสิได้เงิน
ๆบ่ แม่นแม่นแม่น
มันก็เลยหลายอย่างกระทบ
ที่อยู่ที่กินท่านเลยเขาก็จัดให้เรียบร้อยหมดโทรทัศน์พัดลมหม้อหุงข้าว จัดอาหารการกินมา แล้วแต่สิเฮ็ดกินกัน เขา เอาไข่เอาซี้นเอาเนื้อมาให้แล้วแต่สิเฮ็ด โอ้ย ตามใจทุกอย่าง
อืม โอ้
หนังก็แล้วแต่เบิ่งเพิ่นบ่เตือนบ่ว่าหนึ่ง อย่าพากัน อยู่ดึกเด้อหลานเอ้ย
อืม
เบิ่งหนังรู้เรื่องรู้ราวแล้วก็พากันนอนซะ
ครับ หรือว่า ล้มเลิกเนาะผู้เฒ่าก็อย่ามันพี่ได้ให้เขาเจ้าเรียนรู้ด้วยตนเองก่อน
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ใหญ่พอระดับที่ว่าสามารถไว้วางใจได้พอได้จังหางานให้เขาเจ้าอีกเนาะ
นั่นละนั่นละนั่นละ
ส่ำนี้เราหางานบางเทื่อมันก็เสียความรู้สึกเราก็เสียเงินเราพร้อมสองก็เสียคนที่เราพากอีกสรุปก็คือว่าลูกสาวได้ลงไปทำงานไทยเนาะพ่อใหญ่หางานให้ตอนนั้นเนาะ
ค่อย อืม
แต่ว่าลงไปแล้วก็แต่ว่าลูกสาวหนึ่งก็ยังน้อยสองก็ยังคิดฮอดพ่อฮอดแม่
อืม
ก็เลยเฮ็ดงานก็บ่เต็มที่ก็กลับมาแล้วพี่น้อง
อืม
สมจิตก็คิดว่ามาถามข่าวคิดว่าสิมีข่าวดีซะดอกเออลูกสาวฝากเงินมาแล้วเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งที่สองแล้วเนาะก็เงินเดือนก็ออกถึงว่าสิบ่ได้เต็มเดือนก็อย่างน้อยก็ถึงว่าบ่ได้ฝากก็ยังดีใจเนาะพอได้ซื้ออันอยู่ซื้อกินก่อนเนาะเดือนแรกหั้นนะ
อืม แม่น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 
เซ็งค่าเนาะค่านี้แถมสุดท้ายบ่ได้เฮ็ดตามแผนพี่น้อง
แม่น
กลับมาเสียทั้งเงินเสียทั้งโอกาส
ท่าน ท่านคิดถูกแล้วล่ะถูกถูก
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะผู้ใหญ่เป็นบทเรียน
เป็นเป็นเป็นบทเรียน
อ่าก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องมาถามเพิ่นก็ได้
ทีหลังที่ที่หน้าที่หลังครับบ่เฮ็ดเฮ็ดอีกแล้วล่ะ <laughs> เข้าไปตามประตูออกตามประตูแล้ว
<laughs> เอ้าก็ถือว่าขอบใจหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ <laughs> จังใดก็
อ่า อ่า เอ้ยอิหยังก็แล้วมาแล้วติมันอิหยังเข้า
แล้วบ่แล้วปลูกยางก็แล้วก็ยังรอเบิ่งนี่ล่ะสถานการณ์สิเป็นจั่งใดแซมยางบ่จั่งใดก็เพราะว่าอากาศก็มันก็บ่ค่อยอำนวยปานใดปีนี้ก็ฝนก็ฝนเนาะบัดแล้งก็แล้งแดดหลายปีนี้
อืมอืมแม่นล่ะ
มันเป็นเป็ดเป็ดสองหนเด้
กระป๊อดกระแป๊ดแบบไหนโอ้บ่เข้าใจ
สิตกก็บ่ตกเบิ่งคือสิตก
ตกสิตกก็บ่ตก <laughs>
ดำนาทำนาก็ยากแล้วหาขอบใจหลายๆ
อืม อ่า
นี่แหละพี่น้องหลังจากที่บ่าวสมจิตได้สัมภาษณ์กับพ่อเฒ่าปัวเพิ่นก็เล่าเหตุการณ์หลายๆอย่างตั้งแต่ตอนเริ่มพาลูกและก็หลานสาวลงไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็ถือว่าลูกหลานเพิ่นก็ได้ลงไปฮอดเรือนนายจ้างบ่อนที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่น้องหลานที่ไปนำก็อยู่บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้องคิดฮอดบ้านก็เลยโอนอัวแล้วก็หาทางมาแหละพี่น้องติดต่อรถเหมามาผู้ใหญ่เพิ่นก็เจ็บหัวนำพี่น้องเอ้ยก็คือจั่งว่าล่ะหลานกับลูกสาวก็อายุก็ยังบ่หลายอายุก็สิบแปดปีพี่น้องสิบแปด สิบเก้าแต่ว่ายังบ่ทันผ่านประสบการณ์เพียงนะพี่น้องยังบ่เคยไปรับจ้างรับบายไปหาเงินทางอื่นก็ยังคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ก็พาเดียวกันกลับมาล่ะผู้ใหญ่เพิ่นจ้างค่ารถค่าเรือให้บ่แม่นง่ายพี่น้องเสียบ่แม่นง่าย หลังจากที่สัมภาษณ์เพิ่นก็เพิ่นก็เสียความรู้สึก ก็เพิ่นก็อุตส่าห์ลงไปฝากฝังนำคนที่เรื่องเคยอยู่ฝั่งไทยอยู่กรุงเทพพู้นแหละ คิดว่าสิได้ตามแผนสิได้ดิบได้ดีพี่น้อง เพิ่นก็หลังจากที่ลงไปพากสาวแล้วก็ขึ้นมาท่าอยู่เรือนแต่ผลสุดท้ายก็บ่ได้ตามแผน มื้อนี้สมจิตมาหาเพิ่นก็คิดว่าสิมีข่าวดีซะดอกเพราะว่าเป็นวันที่หนึ่งที่สองเนาะพี่น้องก็เงินเดือนลูกสาวอยู่ฝั่งไทยออกแล้วบ่วะบ่ติดต่อหาลูกเพราะว่าโดนละบ่าวสมจิตก็บ่ได้มาถามข่าวคราวเพิ่นตั้งแต่ลูกสาวเพิ่นลงไปกรุงเทพพู้นแหละก็ตามที่เว้าแหละพี่น้องก็ถือว่าเสียความรู้สึกหลายเติบเพิ่นก็ได้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ ติดตามตอนต่อไปว่าเพิ่นสิมีทิศทางช่วยลูกหลานเพิ่นจั่งใดเนาะหรือว่าเพิ่นสิยุติในการซอกเวียกเฮ็ดงานทำให้ จนพู้นละจนเท้าที่ลูกเพิ่นใหญ่แต่ว่าพอที่จะคิดได้พู้นละจั่งสิหาเวียกเฮ็ดงานทำอีกอ่าสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดี สวัสดี